1 2 test โอเคโอเคเลยเนี่ยครับผมผู้ชมทุกท่านนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยเลยละกันนะครับผมเนาะก็คลิปวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนี้ครับผมมาทำการสอนเติมร้าน XD Shop นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เลยนี่ครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการสอนเติมเลยเนาะคนดูก็เรามาขั้นตอนแรกเลยนี่ครับผมให้เรามาทำการกดสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบก่อนนั่นเองนี่ครับผมมาผมจะมาสอนตั้งแต่เริ่มเลยมากดสมัครสมาชิกนี่ครับผมให้เราทำการใส่ username ที่เราจะตั้งนี่ครับผมแล้วก็ตั้งไปจากนั้นเราก็ใส่ password นี่ครับผมแล้วก็ใส่ password ซ้ำไปอีกรอบนั่นเองนี่ครับผมเพื่อทำการยืนยัน password นี่ครับผม แล้วต่อจากนั้นนี่ครับผมให้เราทำการใส่อีเมลนั่นเองนี่ครับผมโอเค นี่ครับผมแล้วผมก็ใส่อีเมลไป ต่อจากนั้นนี่ครับผมให้เราทำการนี่ครับผม ให้เรามาใส่เบอร์ของเราก่อนนั่นเองนี่ครับผมโอเคขอสักครู่ ชึบชึบชึบโอเคจากนั้นนี่ผมให้เรามากดว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินี่ครับผมสักทวิสักแล้วจากนั้นให้เรามาทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยโอเคโอ้โหเสร็จสิ้นไวเหมือนกันนั่นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นนี่ครับผมให้เราทำการมาเข้าสู่ระบบเลยนี่ครับผม มันจะเข้าให้เราอัตโนมัติเลยนะผมอย่างนี้กดเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยสำเร็จโอเค ก็ในเมื่อเราล็อกอินสำเร็จเรียบร้อยนี่ครับผมให้เราก็ทำการนี่ครับผมกลับไปที่หน้าแรกได้เลยนี่ครับผมเพื่อเราไปทำการกดที่เติมเงินนะครับผมคนดู จะอยู่นี่เลยนะครับผมมุมขวากดเติมเงินเลยนะครับผม เรากดเติมไปปุ๊บเติมเงินผ่าน TrueMoney Wallet จากนั้นมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นให้เรานั่นเองนะครับผมผมก็ทำการเติม True Wallet โอเคแล้วผมก็จะคืนภาพให้เนี่ยครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้เราทำการใส่เลขอ้างอิงนั่นเองนะครับผมที่ติดมาอยู่กับในใบ True Money Wallet นั่นเองนะผมใบสลิปนั่นเองครับผม เราก็ใส่เลขที่อ้างอิงไปโอเคแล้วหลังจากนั้นนี่ครับผมให้เราทำการรอประมาณ 1-2 นาทีแต่ผมไม่อยากรอใครจะทำไมหนอเติมเงินไปเลยละกันโอ้โห เติมได้ด้วยว่ะคนดูไม่ต้องรอก็เติมได้โอ้โหไวนะเนี่ย แค่เว็บดีว่ะโอเคหลังจากนั้นนี่ครับผมให้เรา กลับมาหน้าแรกนะครับผมแล้วเรามาดูนะครับว่า ไอเครดิตเข้ายังนี่ครับผมเราต้องทำการเติมเครดิตนี่ไงคนดูเครดิตเข้าแล้ว200เครดิตนี่ครับผม โอเคหลังจากนั้นนี่ครับผมให้เรามาทำการกดตรงที่ซื้อสินค้าได้เลยเนี่ยครับผมจะอยู่มุมขวาบนเช่นเคยเนี่ยผมอยู่ข้างเติมเงินเลยเนี่ยผมกดซื้อสินค้ามีทั้งระบบ ID Pass และระบบกลุ่มนะครับผมแต่ผมจะใช้ระบบกลุ่มแล้วกันเนาะ ก็นี่เลยนี่ครับผมคนดูหลังจากนั้นนี่ผมให้เราทำการ ใส่ชื่อในเกมเรานะครับผมว่าเราจะเติมตัวละครไหนก็ใส่ชื่อไปเนี่ยผมแล้วเราต้องทำการเข้ากลุ่มด้วยนั่นเองนะครับผมขอเนี่ยใส่ชื่อกันก่อนแป๊บนึง โอเค เมื่อทำการใส่เสร็จแล้วเนี่ยผมให้เรา เดี๋ยวเรามาเข้ากลุ่มกันก่อน เรากดเข้ากลุ่มนะครับผมถ้าเราไม่เข้ากลุ่มเราไม่สามารถได้ Robux นะครับผมโอเค เรามาเข้ากลุ่มกัน ปึ๊บ โอเค โหลดหน้าแล้วให้เรามากดตรง join group ได้เลยนะครับผม join group นะครับโอเค inc โอเค มาจากนั้นแล้วก็กลับไปที่เว็บได้เลยนี่ครับผมแล้วก็มาใส่จำนวนเงินว่าเราจะเติมเท่าไหร่เนี่ยผมเติมเครดิตมา200ผมก็ใส่200เลยละกัน เออ นี่เลยครับผมจะได้อยู่ที่1,200 Robux นะครับผมบอกเลยว่าร้านโคตรคุ้มเลย6-8จากนั้นนี่ครับผมให้เรามาทำการใส่ตัวเลข4ตัวที่เห็นนี่ครับผมโอเค2245จากนั้นเรากดชำระเงินได้เลยนี่ครับผมไป ปึ๊บรอสักครู่ละกัน หุย ก็ นานบัดนี้ อ๋อโอเคเฮ้ยไวอยู่ไวอยู่เนี่ยนะครับผมคนดูเสร็จแล้ว โอเคครับผมจากนั้นเรากดตกลงนี้ครับผมแล้วเราไปเช็คที่หน้าเกมกันดีกว่าไป โอเคครับผมมาเรามาอยู่ที่หน้าเกมแล้วเรามาขอรีเกมก่อนละกัน โอ้โหเข้าไวไปเลยเข้าไวเกินเข้าไวเกิน คนดูมันเข้าไวเกินไปแล้วโอเคก็ คลิปนี้เนี่ยผมมาสอนเพียงเท่านี้เลยเนี่ยผมสำหรับระบบ join group นะครับผมก็เรามาดูที่หน้าเว็บนี้ครับผมมีหลายอย่างมี Robux ที่เหลือมี Discord นี่ครับผมมีคลิปสอนเติมด้วยนี่ครับผมมาเรามากดเข้า Discord ก่อนดีกว่านะครับ โอเคเรารอกันสักครู่แล้วกันนะครับผม มาก็ Discord นี้นะครับผมไว้สำหรับการแบบติดต่อเผื่อมีปัญหาอะไรได้เงี้ยผมเผื่อแบบเงิน bug ไม่เข้าอะไรงี้นี่ครับผมแล้วก็ติดต่อได้แล้วก็มีแฟนเพจด้วยนะครับผมสามารถเติมที่แฟนเพจได้เลยนะครับผมเขาแฟนเพจจะบอกว่าร้านเปิดร้านปิดอะไรกี่โมงนี่ผมทั้ง Discord ทั้งแฟนเพจก็อย่าลืมมาเข้ากันด้วยแล้วกันก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาและผมแค่มาสอนนี่ครับผมก็คลิปนี้ผมขอกำลังใจสัก10ไลค์ก็พอละมั้งโอเคบ๊ายบายนี่ครับผมคุณดู